สวัสดีค่ะ อุ๋ยและภาษาฉลาดยิงค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะเมื่อปลายปี 58อะค่ะ อุ๋ยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองแพร่กระจาย แต่สุดท้ายแล้วคุณหมอรักษาอุ๋ย 7 เดือน คีโมไป 10 ครั้ง ฉายแสง 33 ครั้ง อุ๋ยรอดค่ะ อุ๋ยหาย คุณหมอจับมือปาฏิหาริย์มีจริง อุ๋ยรอดมา 3 ปีค่ะ แต่อยู่ๆวันหนึ่งตัวเองอะค่ะค่าเลือดแบบว่าแปรปรวน แล้วตัวเองก็เหมือนล้ม ล้มวูบลงบ่อยๆ พักนั้นจะลูกวูบบ่อยๆ คุณหมอเลยต้องตรวจเลือดใหม่ทั้งตัว แล้วก็หาจุดตรงนั้นมันมาจาก อุ๋ยก็เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายด้วยค่ะ รู้แล้วว่ามะเร็งตับยังไงก็ต้องตายค่ะ ไม่รอด วันนั้นคิดว่าจะไม่รักษาอะไรเลย แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ค่ะ ชีวิตเราถ้ามันมีขอนไม้สักขอนหนึ่งให้เราเกาะก่อนตายอะค่ะ คุณหมอตอบปุ๋ยบอกว่า ต่อมน้ำเหลืองเต็มท้องขนาดนี้คุณยังกล้าถามอีกเหรอว่าคุณจะรอดไหม อุ๋ยบอกตามตรงอุ๋ยปล่อยโฮเลย ตอนนั้นท้องใหญ่เหมือนคนท้อง9 เดือนนะคะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านก่อนนะคะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านเพราะมีแต่คนรู้เป็นมะเร็ง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นมะเร็งตับ อาการของมะเร็งตับ ตาเหลืองท้องโตตัวเหลือง แต่อุ๋ยทานพอลิตินไปได้แค่แป๊บเดียว ก็คือว่าท้องอุ๋ยยุบภายใน 2 อาทิตย์นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอทีนี้อุ๋ยก็ทานต่อมาเรื่อยๆ จน 1 เดือนมั้งคะ คุณหมอตรวจค่าเลือด จากค่าเลือดสูงปี๊ด ค่าไตสูงปี๊ด กำลังจะต้องฟอกไตอะค่ะ ปรากฏว่าอุ๋ยไม่ต้องฟอกไต ค่ะ อุ๋ยก็ไม่ต้องฟอกไตนะคะ แล้วอุ๋ยก็ ค่าตับลดลงจนคุณหมอตกใจ นะคะ คุณหมอมองหน้ากับจอคอมพิวเตอร์ ทำหน้างงๆ แล้วเหมือนพูดคนเดียวนะคะ เหมือนเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ชี้ให้อุ๋ยดูว่า คุณมีหวังนะเนี่ย นั่นแหละค่ะ ทำให้อุ๋ยงงคุณหมอคนที่บอกอุ๋ยว่าคุณยังจะหวังอีกเหรอ คนเดียวกันค่ะ ขอบคุณพอลิตินค่ะ จริงๆค่ะ อุ๋ยต้องขอบคุณพอลิตินจริงๆ
ปี49เริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยปั๊บเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี่ยก็พาไปหาโรงพยาบาลศิริราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมด ไปเสร็จแล้วก็ไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะโทรหาพี่น้องๆบอกว่าผมเป็นมะเร็ง ขั้นระยะสุดท้ายแล้วนะ ให้พี่ๆน้องๆมารับกลับบ้านแล้วกัน แต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับ และผมคิดด้วยนะคิดจะฆ่าตัวตายด้วยนะ คิดจะผูกคอตายนะ เรายังคิดอยู่ว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นแต่ยังคิดอยู่ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนๆเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมเซนิทีนให้ผมไปทานจากน้ำหนักเรามันเหลืออยู่29 โลมันจะรอดเหรอ แล้วที่บ้านเสียก็ทำเตรียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดทานแล้วก็ประมาณ15 วันเนี่ย ก็ดีขึ้นจากตัวเองทานข้าวไม่ได้เลยทีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9 ปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปี49ตอนนี้ก็58ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยทำให้ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมสามารถป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับ เพราะเราได้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ย มีความสุขแล้วทุกวันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อกมลพรตาใจชื่อกิ๊กค่ะ มีปัญหาสุขภาพเรื่องต่อมน้ำเหลืองโตค่ะ แล้วก็เนื้องอกค่ะ ตรงบริเวณตรงคอข้างซ้ายค่ะ สาเหตุเกิดจากเราทำงานโรงงานค่ะทำมา 20 ปีก็เลยมีสารพิษตกค้างในร่างกายค่ะ เริ่มแรกก็มีการปวดตรงต้นคอแล้วก็บวม เราไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะ ก้อนโตขึ้นมากแบบ คอเราปกติแล้วอยู่ๆมีก้อนอะไรอ่ะก้อนเท่ากำปั้นเลยอยู่ตรงคอนะคะแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่า เราอ่ะเป็นก้อนเนื้อใหญ่ไม่ใช่ต่อมน้ำเหลืองธรรมดา หมอก็บอกว่าถ้าเราจะผ่า 50-50 ครึ่งผ่าแล้วเราไม่รู้ว่าหายหรือเปล่า เครียดมากเพราะว่าเราดูแลพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัวลูกลูกก็ยังเล็กแล้วก็เรียนอยู่นะคะเราอยู่เนี่ยเราดูแลทุกอย่างแต่ถ้าเกิดขาดเราไปคนนึงอ่ะ ครอบครัวเราจะทำยังไง มีคนเขา แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีแล้วเราก็มาศึกษาแล้วก็ทานตัวนี้เลยไหนๆก็จะตายแล้วทานให้มันรู้ไปเลยว่ามันดีไม่ดีพอเราไปอีกทีหนึ่ง3 เดือนคุณหมอบอกว่า ไม่ต้องมาผ่าแล้วนะเพราะว่าก้อนมันไม่มีแล้วแล้วก็เชื้อตรวจแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไรเลยต่อมน้ำเหลืองคุณก็เป็นปกติต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินค่ะที่เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ